นี่ครับขนุนที่ตัดไว้นะต้นหน้าบ้านครับส่งกลิ่นหอมแต่เช้ามืดโอ้โหนี่ ลูกนี้ครับลูกนี้ โอ้โหหอมจริง นี่โอ้นี่ต้นนี้ นี่ลูกนี้ครับ หอมฉุยเลยครับโอ้โหหอมฉุยเลย โอ้โห นี่ครับ โอ้โหหอมฉุยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองลองผ่าดูอีกลองผ่าดูอีกโอ้โหวันนี้โชคดีแล้วได้กินขนุนเลยเราลองผ่าดูมีอีกสองลูกครับนี่นี่เอาเราเรื่องลูกนี้ไปก่อนลองดูก่อนนะตรงนู้น นี่ครับนี่ บรรยากาศนี่ โอ้โห นี่ อ่ะนี่ครับขนุนต้นหน้าบ้านที่ตัดไว้ส่งกลิ่นหอมแต่เช้านี่วันนี้จะมาผ่าให้ชมดูโชคดีครับโอ้โห นะ นะเดี๋ยวเราลองชมดู โอ้โหนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ เดี๋ยวเราดู โอ้โห นี่ เออ หอมฉุยครับ หอมฉุยเลย โอ้โหเนื้อดีนะครับในต้นนี้ ต้นหน้าบ้านครับนี่ครับดู ดูนี่ครับโอ้โหนี่ครับ สุดยอดนี่ครับ อืม ต้นหน้าบ้านนี่ไม่ผิดหวังเลยครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้โหเนื้อดี เนื้อกรอบหวานอร่อยครับ อืมอร่อยครับ อืม สุดยอด ครับอืม อาการได้รับความนะนี่บรรยากาศ ข้างบ้านนะ บรรยากาศ ติดถนนแล้ว ครับ โอ้หวานกรอบอร่อยมากนะ ต้นนี้หวานกรอบอร่อยมาก ครับ เดี๋ยวลองตัดดูอีกนะได้กี่ชิ้นนะ นี่ครับ โอ้โห สวยๆเลยครับเนี่ย เนื้อสวยจริงๆนี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ โอ้โหเนื้อสวย นะ โอ้โห นะเนื้อเหลืออ่อยแล้วครับ ครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ สุดยอดเลยโอ้โหนี่ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่นี่ครับดู โอ้โหนี่ครับ สุดยอดเลย โอ้ เยี่ยมเลยนะ โอ้ชั้นหนึ่งเลยครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่าผ่าผ่าชมอีกนะน่าโอเคครับนะว่าได้กี่ชิ้นเดี๋ยวลองดูโอเคเยี่ยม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 บอกว่า สุดยอดนี่ครับ บรรยากาศ เยี่ยม นะมากินขนุนกันนะพักผ่อนนะเนี่ย เป็นพักผ่อนกินขนุน โอ้กินขนุนอร่อย โอ้นี่ต้นหน้าบ้านครับนะต้นนี้ต้นนี้ ต้นหน้าบ้านนะโอ้โหเจ๋วเลยนะโอ้โหการเป็นพักผ่อนได้กินขนุนนะขนุนอร่อยๆครับนะเยี่ยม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 นะสุดยอดครับนะให้มาชิมกันดูนะนะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศชมสวนนะนะ ชมสวนด้วยนะ นะชมสวนชม มีของให้ชมเยอะนะนี่นนนนทางโน้น เห็นทะเลครับเห็นทะเลทะเลนะนะโอเคเนี่ยอยู่ติดถนนเลยครับนะจอดรถตรงโน้นได้จอดจอดเข้ามาในนี้ก็ได้นะเข้ามาถึงที่เลยครับนะโอเคครับเยี่ยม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  นะนะ โอ้แจ๋วเลยนะ อ่ะนี่ครับได้หลายชิ้นเหมือนกันโอ้โหสุดยอด โอ้กินกันจนอิ่มแล้วครับวันนี้โอ้โหเยี่ยมเลยนะมากินขนุน